กองเชียร์ โรงเรียนขามแก่นนครพร้อมแล้วนะครับ
เราจ่ายไปหมดแล้ว จ่ายเหมาใช่ไหมล่ะ เพื่อนขอคืนพวกไม่ได้ไปผมขอไปเรียนคืน
กีฬาเป็นสิ่งที่สามารถสร้างมิตรภาพและสานสัมพันธ์ทำให้เกิดความสามัคคี ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าใดวรรณะใดสีผิวอะไร ก็สามารถร่วมสร้างมิตรภาพและความสามัคคีให้เกิดแก่มวลมนุษยชาติได้ เราจึงมาในรูปแบบเผ่าซาไก ซาไกยูไนเต็ด
อ้าว นี่แหละมันถึงไม่ยอมกลับ ซาไก แสดงเงียบเนาะ
คือมิดแท้ครู
เออ
ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ก่อนนะ
แล้วก็จบเลยแสดงเงียบไง
มันหลับมันไม่ได้หลับมัน
ตอนนี้ไม่ตอนนี้ผู้ชมกำลังสงสัยใช่ไหม มันเป็นจิตวิทยาอย่าง มันจะทำอะไรมันวะ โอ้มีนกด้วย แต่ถ้าพวกอื่นเวลาจะเดินดีๆไม่เลยจะต้องก้มหน้า
ชอบให้ใครซื้อนะครู
ให้อาจารย์ก้ม
เงียบ
ที่ดีนะ
มันเป็นอย่างนี้ว่าเมื่อคืนมันหาที่นอนไม่ได้
มากันเท่าไหร่เลย
ดูเฉยๆที่เหนียวมันก็เจ็บมือเหมือนกันนะ
เพราะเราดูฟรี
ถ้าเวทีไม่สกปรกไม่ใช่ทีแฝด จะต้องยิงทุกเขต เอกลักษณ์
ใครเจ็บอ่ะ
นะ ไม่รู้มีหน้าที่ยิง
อะไร บอกครูแฝด
หนึ่งเก้าที่น้องคงขอเลยใจไปไป เจ็ด ลงสนามด้วยความสง่าถึงก้าวเหนือไป จริงชิงชัยไม่มีใครหารสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจร่วมใจ แก่นไทยไทยขอเป็นหนึ่งเหนือใคร ขอเป็นหนึ่งเหนือใคร กดตะกอนนะอาจารย์
งาน
แรงใจ
หลังหักแล้วแอนมากอ่ะ
อืม อะไร
แอนมากแล้วหลังหัก
มันมีอะไรในกระเป๋าเนี่ยไม่ยอมวางเลย
ค่าตากล้องเยอะกับคนทำ
ให้มันนอนพายเลยเนี่ยต่ำๆ นี่ไปลงในเว็บโรงเรียนได้ด้วยตรงนี้ หิวข้าวเปล่า
นี่นะครับ
หิวข้าวยัง
ไปหากล้องครับ เที่ยง
เออมันทำได้แบบนี้ ก็เหมือน
เสียงดังไงไม่ค่อยได้เลยเล่น ทำไม่ค่อยได้เลยเล่น
8 นาที ความยิ่งใหญ่ น้ำน้ำรักป่าทุกสายใยทุกสายใย
ไม่ไหวหนัก
เบิกบาน
ไปถ่าย background ตรงนี้มาบ้างดิ เนี่ย มันถ่ายมาทางด้านนี้เนี่ยคนดู ไม่มีด้วยนะ
อะไรผม
ของคนดู
หมดแล้วหมดแล้ว
จบไปแล้วนะครับสำหรับขามแก่นนครนะครับขอบคุณอีกครั้งครับ